สวัสดีค่ะ หมอวี Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันในหัวข้อทูตสวรรค์มีอะไรอยากบอกกับคุณในตอนนี้นะคะ วันนี้วีใช้หัวข้อเดียวกันกับไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิป random แล้วก็มาดูคำทำนายกันว่านะคะ เบื้องบนนะคะ ทูตสวรรค์นะคะ ที่อยู่กับตัวของคุณอยู่กับคุณมาตั้งแต่เด็กนะคะ มีอะไรอยากบอกกับคุณนะคะ Higher Self ก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกายของคุณที่แท้จริงนะที่รู้จักคุณ นะ มาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้นะคะ ตรงรับไป ดีรับไปถ้าไม่ตรงไม่ดีนะคะ เลื่อนผ่านได้นะคะ ถือว่าสารนี้ไม่ใช่สารของคุณนะคะ ฟังเป็นการ guideline คำทำนายหรือคำพยากรณ์ เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ล่วงหน้าไม่สามารถนำไปตัดสินปัญหาของคุณได้นะพลังงานแรกนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คุณอาจจะได้อยู่ใน chapter ของการเริ่มต้นใหม่นะคะมีการได้ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณนะคะกำลังอยู่ในช่วงเวลาของคนที่ต้องพูดความจริงให้กับจิตวิญญาณของคุณได้ฟังนะ สิ่งใดที่เป็นม่านลวงตา สิ่งใดที่เป็นสิ่งล่อลวงจิตใจ ล่อลวง กายภาพ ล่อลวงจิตวิญญาณ รู้สึกว่าคุณเริ่มที่จะประกาศนะคะ แม้ตัวของคุณเองจะอยู่ในความทุกข์ยาก แม้ว่าตัวของคุณเองจะต้องเจอการข่มเหง เจอผู้คนไม่เข้าใจ หรือว่าผู้คนมองว่าคุณบ้าก็ตามค่ะ และพลังที่สองโอ้ เพราะคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้มากๆ คุณรู้ว่าอะไรจริงไม่จริง คุณสามารถมองภาพ ร้อยเรียงความจริงของจิตวิญญาณ ร้อยเรียง เอ่อ ว่าการทำดีแล้วมันได้อะไร การทำไม่ดีแล้วมันได้อะไรที่สุดแล้ว ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณคุณต้องอยู่ใน เอ่อ แบบไหนมันถึงจะปลอดภัยกับตัวเองนะ วิรู้สึกว่าคุณจำยอมต่อความดี แล้วก็มีการวางแผนของจิตวิญญาณ วางแผนของร่างกายนะคะ มีระบบในจิตวิญญาณมากขึ้นผ่านการ transform ที่ มีความไม่สมหวังความเจ็บปวด วิรู้สึกว่าความเจ็บปวดน่าจะทำให้คุณเป็นคนที่เติบโตได้อย่างแท้จริง คุณหลับเพราะคุณเจ็บ คุณก็ตื่นเพราะคุณเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ และพลังสุดท้าย โอ้ คุณกำลังลุกขึ้นมานะคะ สร้างผลงาน สร้างสิ่งต่างๆ คุณกำลังยกระดับนะคะ สิ่งต่างๆในชีวิตหมดเลยนะ การกินอยู่นะคะ การพัฒนาตน การเรียนรู้ การสร้างสิ่งใหม่ๆที่มาจากความจริง ที่มาจากชีวิตและจิตวิญญาณของคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ ไม่อยู่กับที่ ต่อให้คุณจะอยู่ที่เดิม แต่จิตวิญญาณของคุณไม่เคยอยู่ที่เดิม คุณเติบโตทุกวัน คุณเติบโตทุกวินาที ผู้คนมักจะตามคุณไม่ทันและ คุณก็จะตามตัวเองไม่ทันด้วยในบางครั้ง บางทีคุณก็จะแบบ เฮ้ย คุณมีความคิดที่โตขนาดนี้แล้วหรอ ตอนนี้คุณเดินมาถึงจุดนี้แล้วหรอ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ณปัจจุบันรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทรงคุณค่ามากๆ เท่าที่ตัวของคุณเองเคยมีมา และวีก็รู้สึกว่าไม่มีใครมาขวาง ทางการเติบโตของคุณได้อีกต่อไป เพราะว่าองค์ความรู้มันมากขึ้น และการหาองค์ความรู้ก็ง่ายขึ้นมากขึ้นด้วย การพิสูจน์วัดว่าคนนี้เป็นคนจริง องค์ความรู้จริงไม่จริง ก็ผ่านประสบการณ์ภายในของคุณที่สามารถตรวจสอบได้ และนั่นแหละคือสิ่งที่วีรู้สึกว่าทูตสวรรค์นะคะ อยู่ข้างกายคุณและเสริมสร้างคุณในเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะว่าคุณเป็นคนที่เหมือนมีเซนส์สัญชาตญาณมาตั้งแต่วัยเยาว์ถูกเลือกได้นะคะสำหรับแรนดอมในวันนี้อ่ะแล้วมาดูว่าแล้วทูตสวรรค์มีอะไรอยากบอกกับคุณในวันนี้คะ มีอะไรอยากบอกกับคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมนี้นะคะ วีขอแค่สามใบ ใบแรกนะคะสิบไม้เท้าภาระหนักนะคะ สิ่งที่เคยกดขี่ข่มเหงคุณนะคะ สิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเคยแบกทั้งที่รู้และไม่รู้ก็ตามนะคะกำลังจะจบสิ้นลง อืม คุณยอมจนถึงที่สุดเลยอะแล้วแบบเมื่อมันจนถึงที่สุด การผงาดการองอาจก็กำลังเติบโตในจิตวิญญาณ เติบโตในร่างกายของคุณ คุณกำลังเติบโตอย่างสวยงาม และพลังที่สองห้าเหรียญนะคะ ความยากจนความขัดสนนะคะกำลังจะหมดไปจากชีวิตของคุณ จากที่เคยติดขัดจากที่เคยผู้คนไม่เข้าใจ คุณก็จะได้เจอผู้คนที่เข้าใจคุณ คุณจะได้เจอชีวิตที่เสรีภาพนะคะ คุณจะการเงินก็เอาคุณไม่อยู่อ่ะ ไม่สามารถทำให้คุณรู้สึกหมดคุณค่าได้นะคะ และวีบอกเลยว่าการเมื่อคุณรู้สึกไม่ขาดแม้กายภาพคุณจะขาดอะแต่จิตวิญญาณคุณเชื่อจิตวิญญาณคุณเติมเต็มไปด้วย เอ่อความมั่นใจและไว้วางใจว่าคุณจะทำสิ่งต่างๆ ไปได้อย่างเกิดผลคุณจะผ่าน chapter นี้ไปให้ได้ คุณรู้ว่าถ้าคุณปิดช่องว่างที่มันเอ่อพลาดครั้งเนี่ย แล้วคุณกลับมาเติบโตอีกครั้งผ่านความเข้มแข็งจริง ๆ เนี่ย วีบอกได้เลยว่าคุณจะกลายเป็นเหมือนแบบหน้ามือเป็นหลังมืออารมณ์แบบชีวิตพลิกพลิกฟื้นได้เลยค่ะ และใบสุดท้ายอู้ Knight of Pentacles ทางเดินการงาน ทางเดินการเงินของคุณกำลังราบรื่น สิ่งทูตสวรรค์กำลังอวยพร ทูตสวรรค์กำลังอวยชัย ทูตสวรรค์กำลังนำคุณก้าวเข้าสู่ชีวิตที่เติบโตและมั่งคั่งมากขึ้น ในอีกหนึ่งระดับ บางคนอาจจะหลายระดับ เพราะว่าคุณอดทนแล้วก็มุ่งมานะ อดทนที่จะฝึกวินัยในการพัฒนาตน พัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาร่างกาย เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณผ่านการเลือกที่จะทำสิ่งที่ดี เลือกที่จะอยู่บนทางชอบธรรม เลือกที่จะเป็นคนเที่ยงตรง เลือกที่จะเป็นคนที่จิตบริสุทธิ์ เมื่อมันเบา เมื่อความจริงมันมาปรากฏในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณก็กำลังเป็นไทยนะคะ และขอแถมไพ่ใต้สำรับ The Tower ชีวิตของคุณจะเหมือนแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ เหมือนนก เหมือนนกแบบโผบินอ่ะ เออ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เบื้องบนจะเข้าแทรกแซง โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป ผ่านม่านตา ผ่านจิตวิญญาณ ผ่านการเลือก คุณไม่ใช่คนธรรมดาค่ะ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเลือกคนที่อ่อนแอ เพื่อทำให้คนที่เข้มแข็งอับอาย พระเจ้าจะเลือกคนที่โลกมองว่าต่ำต้อยทำให้คนที่แข็งแรงอับอาย เพราะฉะนั้นการที่เป็นคุณที่มีหัวใจที่รักในในพี่น้องที่รักในชีวิตมากกว่าข้าวของเงินทอง จะถูกยกขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ทูตสวรรค์หรือว่าเบื้องบนนั่นเองนะคะ Higher Self นะคะ จะนำพาคุณก้าวเข้าสู่ชีวิตที่นิรันดร์นะเปรียบสวรรค์บนดินนะคะ คุณจะมีสันติสุขอยู่ในจิตวิญญาณดีเชื่อเช่นนั้นค่ะ โอเค มาดู Number of God ให้กับคุณสามใบ ใบแรก สาม สี่ ห้า หก จงวางใจในความชอบธรรมชีวิตของคุณกำลัง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก กำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณจงเดินไปนะคะ เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปถึงเป้าหมายเลย แต่เราจำเป็นที่ต้องมุ่งไปที่เป้าหมายนั้น สาม สี่ ห้า หก ค่ะ และ หก หก แปด แปด จิตวิญญาณที่สง่าราศีมาจากพระเจ้า คุณกำลังมีพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทูตสวรรค์อยู่กับคุณ เพราะฉะนั้นคนที่มีทูตสวรรค์เหมือนกัน จิตวิญญาณก็จะสื่อถึงกันวีบอกเลยว่าแผ่นดินแห่งกัลยาณมิตรรอคุณอยู่ คุณไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลย ให้คุณจงมุ่งหน้าและก็ทำจิตวิญญาณของคุณที่คุณสร้างมาเชื่อในความดีวางใจในความชอบธรรมเช่นเดิมนะคะ และพลังสุดท้าย เจ็ดเจ็ด ค่ะ พลังอำนาจสิทธินะคะ และพลังอำนาจภายใน ภายในกำลังจะตะโกนและนำชีวิตของคุณก้าวเข้าสู่ความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ ชัยชนะที่มาผ่านคุณงามความดีที่แท้จริงนะคะอ่ะและมาดูข้อพระคัมภีร์ให้กับคุณหนึ่งใบค่ะ โอ้ สวยมากค่ะ ในมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตรัสว่าอย่ากลัวเลย ทำใจเข้มแข็งไว้ นี่เราเอง หายเหนื่อยค่ะทุกคน ทุกคนเชื่อวีนะคะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะประกาศความรักอันยิ่งใหญ่ ชีวิตของคุณจะประกาศความดี ชีวิตของคุณจะประกาศความชอบธรรม สุดท้ายแล้วโลกใบนี้ต้องการคนจริงแบบคุณ ต้องการคนที่มีความรักแท้ไร้เงื่อนไขแบบคุณ เพราะทุกวันนี้โลกมันมันหลอกลวงกันเอง โลกมันมันขมขื่นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณคือคนที่จะพลิกฟื้นสิ่งต่างๆอย่างแน่นอนค่ะ ผ่านสิ่งที่เล็กน้อยในชีวิตของเราเนี่ยแหละ ประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับแรนดอมในวันนี้ หวังว่าจะเป็นกำลังใจ หวังว่าจะเป็นสารที่ทันเวลาสำหรับคนที่กำลังอ่อนแรงนะคะวีขอให้ทุกคนนะคะได้รับกำลังใหม่ผ่านแรนดอมในวันนี้ด้วย วันนี้วีไม่ได้ฝากอะไรนะคะ วันนี้เท่านี้พอ สวัสดีค่ะ